สบายดีพี่น้องสวาสดีสกุดสกุนค่ะสมองสมบัตสวัสดีสดสขขสวันเสาร์สกุขขสกุขขนพี่น,อนอ้องไกอย่ไก่ลไรไก่พี่น้องเอ้พี่น้องวันนี้เราก็ับสมาซอยอันเจตตำรวจค้นเค่องลงพี่น้องเลยทันสมารขายของอยู่ที่พี่น้องภาษาเทนหินครับพี่น้องค่อืตอนนี้ก็เดินทางมาหอดตอนนี้ประมาณบ่ายโมงพี่น้องบ่ายแปปลายเนาะ ห้ากสิมาค้นเครื่องลงพี่น้องซอยเจคือ,อตำรวจยิงของเราสาๆๆิมาขายเครื่องเริ่มตั้งแต่มืนอนี้เป็นต้นไปครับพี่นอ้องค่ะเ้ยเครื่องของประเด็กแตกแล้วให้ประเดก็กแตกเปเดกิดให้คุณไรล่ะเอาโต๊ะออก เอ้ยเอจ่าเสือกมัดกัดยนขีดพุ่นเต็มพี่น้องเลย่วนแบบว่าขีดฟุ่นนะนะพี่น้องทางแดงเนาะให้ประแดกแตกมาเท่า จักเป็นเว้นเป็นกนรนรมอีย่งางเที่ยวหลังทางโขศก็หยุดไอ้ดองเอ้ยระวังเด็ดคะเอ้ยซ้อมเบิ้งยืนเดือดท่าหาก็าเธอไอ้พี่นอ้องป้องฝ่งงายจักเป็นย่างโาขศกับรึงมือที่วางโคกค,ค่ะโคกค่ะ เสกเสียวยังลงซอยอันนี้คือให้ปราราพี่น้องจาา้าปราราปรุงสำเร็จมาดูปราลาปาลาบังคัพระเจ้าเปียกเลยี่น้องอันนี้ก็คือคนคลองใจขคลองเอือ่อยฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าอเถอะเฮ้ยเสือเรื่องก็ต้องเสือสีฟ้าอ้ายคือบ่เขากั็แท่วะกินเด็กเขาว่าเป็นอมตะคนแก่เขาว่าเป็นเฮ้ยน้องเอ้ยอย่าเอือนหัวนี้ แล้วคอยไปหั่นเบิ้งแม่น้ำคลองพี่น้องเอวยแม่น้ำโขงบ้านนั้นนี่มีแม่น้ำโขงเนะพี่นอ้องฮะสัตว์สิไว้ประเดี๋ยนี่แต่เดี๋ยวนี้ปนัก,กให้เอวยักเป็บเนี่แเป็ดนี่ยไอ้ฮะวันนี้ปดังให้เอื้อยเพราะว่าเอาตัวหนักๆพี่น้องเ เผื่อเห็ดเมียแซ่เผื่อตำแจ่เมียยิบใส่ตาไอ้ยังบ่แม่จากพี่น้องเอ้ยว่าหยอกเอะไรฮะนี่แหละพี่น้องแค่ม่ได้อยากเข้าไปดูแค่บอกเผื่มาได้รู้บ่แม่นม่ได้พี่น้องเอ้ย คิดว okay? ่ามาสิเวได้บ่ได้เวเงนบ่พัดเอาวทามบดได้เวบ่อ่ะอ้าวเอาบ่อยทามแอ้วบดได้เวบ่อ่ะยันไอ้เวเอาทั้งไปเอาแล้วบ่อันนี้ทั้งแต่เฮืออันที่นเสือแล้วเออฝันซื้อแล้วหามพี่น้องหามท้าว นายบ้ใครใส<ว>่ยงบ้เฮ้ยจ้ขี่จับขี้ใ,ใส่ไอ้ไอ้ปไเดนน้้วเดี๋ยวเราขึ้นมากิงแรงเท้เอยอมได้คมแข็งแรงของนางพอเป็นก่เลยเป็นพอยม้ยเน่เอือในกวดบดมาน้ำบอ แก,เ, <S <S แกเสือ้อแ,แกเสือเสือแม่ม่แกเสืออะครับไปนอหน่ฮะไปไปแกเสืออะครับไปนอนอนี่ไปสองแต่สองเลยไปเรื่อยแกเสืออะไรับไปนอนน่ว่าซันหฉากนะทั้งนาเด้ไปขับไปบนคันินต่อบอลเลจังได รู้สิว่าเมือสะก้อนยังสิ่งกางงานเต้นขึ้นพี่น้องเลยกายังแล้วขึ้นระจังสี่เป็นเหล่เบึงเฮนพี่น้องนทนีเลย้ากมปี๊บข้าพเจ้าข้อชูยากาเดิมเจะปิดกองมันก่อนเลย ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินอันนี้คือ,คอเครื่องเพิ่นแบบตีนเก,กล็ดตีนไก่ยังแบบอ่าเป็นเป็นต้มเมื่อวานนี่พี่น้องแล้วกะ็ใส่อันนี้ไว้เพิ่นแบบเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยนะพี่น้องใบไม้เต็มพี่น้องเอ,อ้ย ส้บาง่้นำคล้องบริวิยาเท้าเรื่องคล้องผนำน,น,นำคล้องผุไปล่างอ่คล้มันไปล่างอยู่คล้งอ,องอเวลาจะพาไม่ใหนะคือไปกราบกราบอะไรจบรรลุค้อ ประดา,านาเอาเสียไดเพื่อนใหญ่เพื่อนยากประดา,านาเอาเด้อเอ้ยบบอกเกี่ยวกันตี้ย <c oughs> แทบะแทบฮักกามาน้ำกัแบบนหลายคนเลยพี่น้องเอ้ยเจ็ดแปดคนพี่น้อง น้องบอยกรบแม่กับคู่เอ้มิดกับแม่กับคู่เอแม่กับแม่กับคู่ส่วนหนูกับยิงนี่นะมาเดียวโหได้มขึ้นใเจากรพูดพูดแล้วขึ้นเนี่ยอามันางเหยื่อยหลายน้องหมาใคกอดเอลใครกอดใครกอดเออคนเดียวคนเดีย่เออแม่นะ ไปกอดได้ตอนไดวะไปกอดเอิ๊กเคนเดียวมาเจ้าอะไรูปหนึ่งเราู่มนตีเอ่ตัวขาเืิดนบ่เท่าแม่นตีเมื่อคืนเหรอเด็กตื่นจะคืนม่กแ่นอนกอดเอิ๊กพเดียวาบอกอืมรต่นั้นตี

คุณลา,ายบนจอาดอกสันเดทีบารายสันทัดโพนมนอี่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ลีลาและก็ท่าเต้นของคุณพี่ค่ะมันอยู่ที่ลีลาและก็ท่าเต้นค่ะนนอยู่ตลาดกาด<ๆ>งเต็นก่อนพี่นอ้<ส><ญ>อ,องอแม่กาม่านาพี่นอ้อง ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยค่ะขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะเจะจิ้บจับคลิปเดลยพี่น้องจะได้ขออนุญาตอ๋อมาง่ายกาไอ้พี่น้องเอ้ยคนกับบัท่านมาลายดอกพี่น้องแต่ก็มีบางร้านที่แบบร้านค้าที่มาก่อนนะนะคือร้านของเอื้อยเฮานี่ก็มาก่อนนะพี่น้อง โอ oh, oh, ้ยปลาไหมดมดื้อนนะครับพี่น้องคาะปลาไหมของเราดมดื้นอลีจะใต้นอนเย็นสบายแท้เงยขมาบยงบขยิบเท้าเอห่นน่กรลาันกวาอห่านในขึ้นหน่อย สยนมาอกบดานนอดใส่นอดมันเหี้ยบ่นอดมันเหี้ยพี่น้องอืมโอซันนี่ก็โอเคอยู่ที่บอกโอ้

เัน่าไ้บอกอันชเชนอันอนขาวน้ำเมียมึงแหม่าอนแลวลา่าแม่ยังอันนี้เหรอลาล่าแม่ปากประแดกป่ะแม่ตลาล่าแม่ข้าปากประแดกพี่น้องเอสูตรเด็ดเ็ดเองพี่น้องคนก็งามงามแต่ว่าปากประแดกพี่น้องเอ้ยเนาะไว้เนื้อังจังได้เนาะ

โอเคมาฮันนี่กับข้าต่อไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อครับพี่น้องค่ะคลิปหน้าเจอกันพี่น้องมาคลิปนี้กับคนเครื่องคนคลองลงจากรถขึ้น้าสี่เป็นคลิปพานเลาะเบื้เงหินพี่น้องไปฝากติดตามเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้าสบายดี